สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 24 สิงหาคม พศ 2563 ค่ะ ก็มาพบกับดาวเด่นประจำวัน 6 ดวงกับอาจารย์แอ้ตักศิลานะคะ ซึ่งอาจารย์แอ้ได้นำมาจากท่านอาจารย์ยาคติยวัฒน์เจ้าของมูลนิธิของเรานั่นเอง ท่านได้นำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงค่ะ ท่านใดที่อยากจะเรียนเกี่ยวกับทางด้านโหราศาสตร์นะคะ และรายวิชาอื่นๆ สามารถโทรมาสอบถามตามเบอร์ข้างล่างที่แปะอยู่นี้ หรือท่านใดที่อยากจะมาดูสถานที่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้เช่นกันนะคะ วันนี้เราก็มาเริ่มกันที่ดาวเด่นประจำวันเลยนะคะ ดาวเด่นดวงแรกนะคะ คือดาว 5 ค่ะ ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ ดาว 5 หรือดาวพฤหัสบดียังอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่ 8 มีดาว 3 หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวาง และยังได้นวางปุเอกนะคะ ดาวเด่นตัวต่อไปค่ะ ดาว 9 นะคะ ดาว 9 หรือดาวพระเกตอยู่ในตำแหน่งเทวีโชค เกาะอยู่นวางลูกที่ 6 มีดาว 5 หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวาง และยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาว 2 ค่ะ ดาว 2 หรือดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งเทวีโชค และยังเป็นจุลจักรเกาะอยู่นวางลูกที่ 6 มีดาว 5 หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวาง และยังได้นวางปุเอกเช่นกันนะคะ ดาวเด่นตัวที่ 4 ประจำวันนี้คือดาว 3 ค่ะ ดาว 3 หรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งทริโทแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตร เกาะอยู่นวางลูกที่ 1 มีดาว 3 หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวาง และยังได้วรโคตนวางนะคะ ดาวเด่นตัวต่อไปค่ะ คือดาว 7 ค่ะ ดาว 7 หรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 9 มีดาว 5 หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวาง และยังได้วรโคตนวางนะคะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาว 8 ค่ะ ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมเช่นกันนะคะ ดาว 8 หรือดาวราหูอยู่ในตำแหน่งเทสาตรีแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 1 มีดาว 6 หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะ แล้ววันนี้อาจารย์แอ้ก็คัดออกมา 4 ดวงเหมือนเดิมที่อาจารย์แอ้ชอบนะคะ 7 ค่ะ 8 5 2 นะคะ อาจารย์แอ้ชอบ 4 ดวงนี้ แต่จริงๆแล้วใน 6 ดวงนี้ค่ะ สามารถนำไปจับคู่ 2 คู่ 3 ตามที่ท่านชอบได้เลย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ บางท่านจับ 2 ตัว บางท่านจับ 3 ตัวแตกก็มีนะคะ เพราะว่าดาวเด่น 6 ดวงนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะ อาจารย์แอ้ชอบตัวเดียววันนี้นะคะคือ 5 ค่ะ วันนี้อาจจะให้ระวังเบิ้ลนะคะ อาจจะมาเบิ้ลในบางรัฐก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ท้ายคลิปค่ะอาจารย์จับคู่ 2 คู่ 3 ไว้เป็นแนวทางไว้ให้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆ ทุกคอมเมนต์ไม่ว่าจะมาจากทาง YouTube หรือทางไลน์กลุ่มของอาจารย์นะคะ ท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมไลน์กลุ่มก็สามารถแอดไลน์ตามลิงก์ข้างหน้าข้างล่างนี้นะคะแล้วแจ้งทีมงานค่ะว่ามาจากรายการฮานอยพารวยนะคะ ก็เข้าไปก็ จะมีดาวเด่นของอาจารย์ท่านอื่นให้ด้วย ก็ทุกอย่างเข้าฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ไปในทุกๆวันเลยนะคะ ก็สามารถติชมรายการได้เลยนะคะใต้คอมเมนต์ YouTube แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปตอบทุกคำถามเลยค่ะ วันนี้ก็ลาไปกับดาวเด่น 6 ดวง เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ